ขอโทษแล้วไก่สมพลสุดทน คอมเมนต์ตำหนิ ปมเป๊ก ลั่นต้องการอะไรอีก ล่าสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน ไก่สมพลสุดจะทน แคปคอมเมนต์ที่เข้ามาตำหนิตนเองว่า ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นคำธรรมดา ให้ลองนึกว่าวันหนึ่งมีคนมาทักคุณว่า เมื่อก่อนหล่อกว่านี้นะ หน้าไปทำอะไรมา ทำเยอะจนเละแล้วมั้ง แล้วคุณจะรู้สึกยังไง อีกอย่างเป๊กทำจมูกรอบแรกเพราะจมูกเบี้ยวจากการเจาะจมูก รอบสองแก้จากอุบัติเหตุ รอบสามแก้ให้มันสวย อย่างอื่นเขาก็ไม่ได้ทำ อาจจะมีไปฉีดพวกวิตามินเข้าผิวบ้าง ซึ่งเขาก็ยอมรับตลอดว่าเขาทำเพื่อให้ดูดี แล้วเป๊กเป็นทาลัสซีเมีย มีช่วงเข้าออกโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ ร่างกายมันก็บวมน้ำเกลือ บวมๆยุบๆ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าใครด้วย คุณเป็นสื่อไม่ใช่สักแต่อ่าน แล้วหลังไมค์นินทาคนเป็นเรื่องสนุก จนไม่คิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องไม่ปกติ หมดยุคบูลลี่เชมมิ่งคนแล้วค่ะหรือคุณยังอยู่ในยุคเก่าไม่ออกจากวังวนเดิม ถ้าผิดก็คือยอมรับว่าผิดไม่ใช่มาหาข้อแก้ตัวหรืออะไรต่อ แล้วคนที่ให้กำลังใจก็ว่าเป็นเรื่องปกติ นึกย้อนไปถึงตัวเองตอนโดนนินทาแบบนี้บ้างนะคะ พร้อมกันนี้ไก่สมพลเขียนแคปชั่นถามกลับชาวเน็ตคนที่มาตำหนิว่าทำไมไม่หยุด ขอโทษแล้วต้องการอะไรอีกครับ ฝากพี่ๆน้องๆช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ